ครับขอกราบสวัสดีครับ ผมจะถ่ายทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านทุกคนได้ชมกัน นะครับ ดูพิมพ์กันก่อนดูเนื้อกันก่อนนะครับ ดูเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเหลืองนะครับดูกันก่อน ครบเลยนะครับ สมเด็จองค์นี้ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พิมพ์พระประธาน นะครับ พิมพ์ใหญ่ นะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ ผมจะถ่ายวันนี้ ขยายใหญ่ๆให้จะๆเลยนะครับ ดูเนื้อกันก่อนนะครับ ดูเม็ดกันก่อนนะครับเอาทีละซีกละซีกไปก่อนนะครับ พระองค์นี้จะเหลียงนะครับ จะเหลียงดูเม็ดกันก่อนนะครับดูเองนะครับ มวลสารครบเลยนะครับ องค์พระจะลึกนะครับ กรอบข้างนอกจะสูงขึ้นนะครับ ขอบไว้ใหญ่เลยนะครับ สุดยอดจริงๆสวยจริงๆนะครับ ดูครับดู ดูนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ ดูมวลสารดีครับดูเม็ด ดูเม็ดคือครับ <coughs> โทรศัพท์ก็ไม่ดีเลยถ่ายที่ไหนก็ ถ่ายข้างไหนก็ มัวไปหมดเลยดูเม็ดนะครับ ดูเม็ดแดงครับ ดูเม็ดเขียวเม็ดขาวนะครับ เม็ดดำ เล็กๆนะครับมันก็ลอยปูไตเลยนะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ ผมจะถ่ายทำวันนี้ดูให้จะๆเลยนะครับ ดูเลยครับ ดูช้าๆนะครับ ทีนี้ดูกรอบตัดนะครับ ดูเม็ดทีครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ โอ้ยเม็ดนะครับดูเม็ด มวลสารนี่ครบถ้วนเลยนะครับ ดูมวลสารดีครับ มวลสารเยอะจริงๆครบเลยนะครับ ดูสิครับ สวยไหมครับ โทรศัพท์สงสัยจะแบต ไม่เพียงพอ นะครับ ไม่ชัดเจน ดูเม็ดครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ สีเหลืองนะครับเหลืองขาว นะครับ ดูสิครับโอ้ยสุดยอดเลยนะครับ พระองค์นี้ มวลสารครบเลยนะครับ ครับขอบคุณครับที่ชมที่ดูกันแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็โทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับดูเม็ดสิครับ ดูสิครับ เม็ดสวยจริงๆนะครับ ดูศอกแขนดูสิครับ ครับขอบคุณครับ ที่ชมที่ดูกันนะครับ